สวัสดีจ้ามาเก็บหน่อไม้อีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะหน่อมัน กระดอกกระเดเห็นไหมเนี่ย นี่ เอาไปต้มกับป่นแซ่บๆเห็นไหมคะนี่ มาหาหมูก็เลยแวะมาเบิ่งอันนี้อีกเห็นปะ มันเกิดจังสิ หน่อมันกำลังเกิดก็มีเห็นบ่นี่ค่ะนี่นี่ นี่ ฟ้ามันอยู่ห่างห่าง เห็นบ่ค่ะมันอยู่ห่างมันอยู่ห่างกับต้นมันก่อมันเห็นบ่ ออกมาอีกหลายเลย เห็นบ่ค่ะหน่อน้อยๆแน่สิ พูดอะ เห็นบ่ เห็นไหมเห็นบ่ แตกพยุพยุอันนี้เห็นบ่เนี่ย โอ้ยเขาลืมเอาเสียมมา เห็นปะค่ะนี่เห็นปะ งามงาม งามบ่ค่ะ สวยสวยสวย เขาตัดถิ่มหมดแล้วค่ะ นี่แต่ข่อยแล้วมาหากิน เห็นปะค่ะสวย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  เป็นนอขึ้น กระโดกระเด เห็นปะค่ะนี่นี่ปลาเป็นยังไงนี่ ปลาเป็นยังไงเห็นปะค่ะ นี่แหละค่ะปลาหน่อไม้ มีแต่ข่อยอยู่เป็นคนไทยอยู่ผู้เดียว มันน่ะขาดโกโดเกเดอยู่ เห็นปะ คนไทย คนไทยผู้เดียวเขาก็สิเหลียวเบิ่งข่อยนั่นน่ะ ก็ว่าอีนี่มันแปลกๆมาเอาอีหยัง นี่เด้เห็นปะ อยู่ไกลไก่กรอบมันเด้ เห็นปะเนี่ย เห็นปะก็ดูกิเด มันเกิดอยู่ไกลๆ มันโดนฝนหมู่บ้านก่อน เห็นไหม โอ้ มันอยู่หน้าบ้านคน ว่าสิไลฟ์สดอยู่ เห็นบ่ค่ะหน่อยาวๆมันเสีย เขาปล่อยมันยาว มันได้เป็นจั่งซี้ เนี่ยเราเอาหน่อส่ำนี่กำลังแซ่บ นี่เห็นบ่ค่ะนี่นี่ จ้า มาเก็บให้เบิ่งเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อไปหาอีกก่อนจ้า